ทริปมาเก๊า Ep หนึ่งเริ่มเลย เธอหลังจากที่เครื่อง landing แล้วนั้นสิ่งแรกที่เราตกใจเพราะเราไม่เคยมามาเก๊านั่นก็คือรันเวย์ของเขาอยู่กลางแม่น้ำซึ่งสวยมากแล้ววิวแบบวิวเมืองของเขาคือสวยมาก หลังจากที่เราได้ลงจากเครื่องเรียบร้อยแล้วนั้น เราก็ต้องไปเข้าตมใช่ไหมทุกคนเพื่อผ่านตมนี่แหละคือจุดเริ่มต้นความพีคความฮามันอยู่ตรงนี้แล้วจ้า
มากค่ะ
ต้องไปรอลุ้นอีกว่า
ตอนนี้ตีสองจะครึ่งแล้ว
ต้องไป
ตีสองจะครึ่งของ
ไม่ใช่ก็คือต้องไปรอลุ้นอีกว่า
ของ มาเก๊า
จะผ่านตมไหม
เราผ่านอยู่แล้ว สี่คนเท่านั้นค่ะทั้งลำ
สี่คนเท่านั้นค่ะ ไฟนี้อากาเซ่
ไปเถอะค่ะตีสองครึ่ง
ในช่วงที่เราเดินกำลังจะไปเข้าตมนั้นนะคะทุกคนค่ะ ด้วยความมั่นใจของเราพวกเราก็คือ สี่ คน ดิฉันกับพี่เอ็มตอนแรกนึกว่าลำนี้มีเราแค่ สอง คนแล้วที่เป็นอากาเซ่แล้วก็ที่ไหนได้มาเจอพี่ตุ๊กตากับพี่คนหนึ่งซึ่งเป็นแบบพี่เพื่อนของพี่ตุ๊กตาเหมือนกันแต่คือฉันวันนั้นลืมถามชื่อพี่เขาแต่คือน่ารักทั้งคู่เลย เธอมาเจอสองคนนี้แล้วคือแบบเดินกันไปกันมา เธอพากันไปแล้วคือ พาเดินตอนแรกก็คือเดินผ่านตรงที่มันจะมีจุดที่สำหรับ transfer ใช่ไหมเธอหรือว่าแบบเปลี่ยนเครื่องเพื่อที่จะต่อเครื่องไปญี่ปุ่นใช่ไหมบางคนเขาก็มีแบบนั่งมาลงมาเก๊าแล้วก็ต่อเครื่องไปญี่ปุ่นเพื่อแบบราคามันจะได้ถูกกว่าใช่ปะแล้วคราวนี้เราก็เดินผ่านจุดนั้นไปแล้ว ผ่านจุดนั้นไปแล้ว พวกเราเดินมาสี่คนด้วยความเหวว้าหวาเวมากแล้วคือเดินมาไกลมากแกจนมาถึงแบบจุดอาคารอาคารหนึ่งซึ่งเราคิดว่าจุดนี้น่าจะเป็นจุดตมแล้วลงมาปุ๊บคือไม่มีใครเลยแล้วฝรั่งสองคนกับแฟนเขาก็บอกว่าฝรั่งบอกให้เรามาเช็คอินหรือว่าเข้าตมพรุ่งนี้
ฮะ
tomorrow
tomorrow ฮะโอ้ โอ้ ตอม ตอมอ ไปไหน โอ้ แกเป็นไงล่ะแค่เริ่มต้นเข้าประเทศเขา นี่แค่เริ่มต้นนะ ยังไงอะ ยังไง ฉันงงมาก ไปได้นี่ สู้ชีวิต
แล้วเราก็หาห้องเจ้าหน้าที่ใช่ป่ะ แล้วเราก็เดินไปแล้วก็ส่งตัวแทนคือพี่เอ็มผู้ทักษะภาษาจีนได้ไปหนึ่งแมตช์พี่เอ็มพูดพี่เอ็มอะไรก็คือไม่มีเลยเธอไม่มีใครออกมาเลย จนเราคิดว่าเออพวกเราไปห้องน้ำกันก่อนดีกว่าไหมพอจะไปห้องน้ำแล้วก็เดินไปเจอเจ้าหน้าที่ แล้วคือเจ้าหน้าที่ท่านนี้นะคะ แกคือเหมือนเดินเข้ามาจากตัวลานบินนะทุกคนเดินเข้ามาในตัวอาคารแล้วมาเจอกับพวกเราสี่ห้าคนที่ยืนอยู่ ซึ่งพอได้พูดคุยสอบถามกับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บอกว่าจุดนี้ไม่ใช่จุดตมนะให้ไปอีกจุดหนึ่งแล้วเจ้าหน้าที่ก็คือเดินนำไป แล้วคือเดินย้อนกลับไปไกลมากแต่ก่อนหน้านั้นจุดที่ก่อนหน้านั้นที่เป็นทางแยกที่มีเจ้าหน้าที่ผู้หญิงอะเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้แจ้งอะไรเราเลยเว้ยแกก็คือให้เดินนำไปอย่างเดียวแล้วคือป้ายข้างทางที่เขามีบอกบอกก็คือมันเหมือนกับว่าเราต้องไปยังจุดที่เราต้องไปตมตรงนั้นจริงๆเว้ยแกมันก็เลยทำให้แบบเกิดความเข้าใจผิดแล้วเดินมาไกลขนาดนี้แก และในที่สุดพวกเราก็มาถึงตมจริง ๆ สักทีหนึ่งแต่ตมที่นี่นะคะก็คือแบบไม่ได้ถามอะไรเลยนะคะทุกคนค่ะยื่นพาสปอร์ตไป แล้วเขาจะปริ้นเป็นใบสี่เหลี่ยมๆมาให้เรานะคะ ใบนั้นต้องเก็บเอาไว้ให้ดีเลยนะคะทุกคนค่ะ คือแบบถ้าทำหายเนี่ยเราจะต้องไปแจ้งความที่โรงพักเพื่อขอให้ทางโรงพักเนี่ยเขาออกอันใหม่มาให้หรือตรงสำนักงานของเขาเนี่ยออกใบใหม่มาให้ เพราะว่าแบบในกรณีใบหายอันนี้นะคะ ก็คือแบบพี่เก๋ได้โดนมากับตัวแล้วก็คือหายแล้วคือเขาไม่ให้เช็คอินที่โรงแรม โดยเจ้าหน้าที่โรงแรมก็คือให้เราไปขอเอกสารอันนั้นมาใหม่ไอใบสี่เหลี่ยมที่สำนักงานแห่งหนึ่ง ซึ่งพอไปถึงมันน่าจะเป็นเดาได้ว่าน่าจะเป็นสถานีตำรวจทุกคนแล้วก็ถึงจะสามารถเช็คอินที่โรงแรมได้ ซึ่งฉะนั้นทุกคนไอใบอันนั้นห้ามหายเด็ดขาด และหลังจากที่เรารับกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินออกมานอก gate แล้วจ้าทุกคน แล้วเราก็วิ่งไปหนึ่งแมตช์เออวิ่งทำไม และอันนี้ก็คือมายืนรอแท็กซี่นะจ๊ะ ซึ่งบ้านเขายืนรอแท็กซี่เป็นระเบียบเรียบร้อยมาก คือต้องมายืนรอตรงจุดนี้ตรงหน้าหน้าแบบหน้า gate หน้าอาคารสนามบินนะ แล้วก็จะมีแท็กซี่เนี่ยมาจอดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกคน แล้วก็เราก็มายืนเข้าคิวตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะทุกคน สิ่งแรกที่ออกมาจากตัวอาคารแล้วสัมผัสได้คืออากาศร้อนร้อนร้อนจ้ะ
รีวิวตมมาเก๊าหลังจากที่ออกมาสดๆร้อนๆเลยแก ก็คือไม่ถามอะไรเลย ไม่ถามอะไรเลย แล้วเขาก็จะมีเป็นใบสีขาวๆออกมาให้ ตอนที่แบบยื่นพาสปอร์ตไป เป็นใบสีขาว
และอีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือแท็กซี่ของที่นี่คือแกคือแบบ โอ้ยขับรถยิ่งกว่า Fast and Furious ฉันนึกว่าฉันอยู่บนรถของดอม ดอมกำลังขับรถไปส่งฉันที่โรงแรมแก เออ แต่วิวบรรยากาศข้างทางสองฝั่งข้างทางของเขาก็คือแบบ มันเงียบมากแกเงียบเงียบแบบสุดๆ แกทั้งที่แบบเออหรือว่าเรามาดึกแล้ววะแต่ตอนนี้ก็คือตีสองตีสามแล้วน่าจะอาจจะมาดึกแล้วก็ได้นะแกแต่ฝั่งที่แบบ แต่ตรงที่แถวคาสิโนหรือแถวอะไรก็คือแบบยังมีไฟเปิดสว่างสว่างนะแกแต่ถ้าเป็นบ้านเมืองของคนที่นี่จริงๆก็คือแบบเงียบมืดมากแล้วแก และในที่สุดเราก็ได้เดินทางมาถึงโรงแรมที่พักแล้ว
เอ
ซึ่งที่พักที่นี่คือแพงมากแพงเยอะแพงเวอร์แก ลงจากแท็กซี่แล้วหนึ่งแมปแก เออ แต่คือแบบนี่ไง โรงแรมก็คือแบบดีเลิศละเลิศเลอแบบเลิศลาวอะเลิศเลอ perfect มากแกคือแบบ
ที่โอ้โหวิวหน้าโรงแรมแจ๋วแจ่ม
หัน pan ออกไปก็คือวิวแม่น้ำสวยมากแก เดี๋ยวเราเข้าไปในโรงแรมเพื่อเช็คอินกันเลยนะจ๊ะ โรงแรมที่นี่นะคะ พนักงานหน้า front ก็คือแกพูดอังกฤษคำจีนคำแบบกว่าฉันกับพี่เอ็มจะสื่อสารให้เขาเข้าใจแล้วรู้เรื่องกันก็คือแบบโอ้โหนานมากแกเกือบชั่วโมง และที่สำคัญก็คือแบบเก็บเออเขาเรียกว่าอะไรอะเออเขาเรียกว่าประกันแบบสิ่งของหรือของในห้องหรือแบบมัดจำอะทุกคน หนึ่งพัน บาทแก ซึ่งแบบแพงฉันคิดว่าสูงมาก หลังจากที่เช็คอินเสร็จนะคะ ก็คือเดินขึ้นมายังลิฟต์นะคะ แล้วก็ใช้คีย์การ์ดของห้องนะคะ ลิฟต์ของเขาจะต้องใช้คีย์การ์ดของห้องในการแตะ แล้วก็กดไปยังชั้นที่เราจะเข้าพักนะคะทุกคนค่ะ ซึ่งรู้สึกว่ามีความปลอดภัยอยู่นะคะทุกคนค่ะ ก็คือแบบโอเคเลย คือบุคคลภายนอกถ้าเกิดไม่มีคีย์การ์ดก็คือไม่สามารถเข้าหรือว่าแบบไปตามชั้นต่างๆ ได้ และตอนนี้ก็คือมาถึงห้องพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า
จ้ะ
ไปดูห้องกันเลย
มีออดด้วยเว้ยแก
เออไป
ไปจ้า
มาเลย
มาทีวีเข้ามาถึงก็คือถึงเตียง เตียงอ่าทุกคน หน้าตรงหน้าต่าง
แอร์
ทีวี มีน้ำให้ที่สำคัญคือเขามีปลั๊กแบบนี้ให้เรา มันดีนะ
เดี๋ยว
แต่แอร์อยู่ไหน แอร์ มีตู้เซฟ มีมือถือ มีปลั๊ก
อ๋อแอร์ต้องอยู่แน่นอน
แล้วเปิดดูวิวสิ โอ้โห โอ้โหวิว แกคือวิวดีมาก ดูดิ คือแบบ วิวอย่างดีอะ วิวดีจะจัดอะ แก แล้วคือสิ่งอำนวยความสะดวกของเขาทุกอย่างก็คือเป็นภาษาอังกฤษ เนี่ย อย่างเช่นเราจะบอกว่าเปิดม่านแล้วก็กดตรงนี้ แก แล้วม่านมันก็จะเปิด อ่า เราอยากเปิดบ้านด้านนอก ม่านมันก็จะเปิด แล้วแกก็จะเห็นวิวอย่างนี้เลย เนี่ย อย่างนี้เลยวิว วิวก็คือจึงลึงจึงแรงอย่างนี้เลย โอ้โห
ฉันถึงเดี๋ยวตอนแรกฉันยังงงว่าเอ้ยเรานอนที่เดียวพี่เพลงหรือเปล่าวะ
คุณธารรัตน์ยังไงคะ
คะ
ตู้ตู้เย็น ดูตู้เย็น ตู้เย็นไม่มีอะไรเลย มีแก้วกาแฟ มีแก้วน้ำ มีกระติกต้มน้ำร้อน มีรองเท้าให้ อ่า มีรองเท้า ไหนดูสิ ในนี้ไม่มีอะไร
ฉันชอบห้องน้ำที่นี่มากแก คือมันหรูหราหมาเห่ามากแก คือแบบเข้ามาปุ๊บก็คือแก คือแกมันสวยมาก ฉันชอบมากแก คือแบบห้องน้ำก็คือเลิศมากนะ บอกเลย ก็คือชักโครกนะจ๊ะ เป็นแบบปุ่มกดแบบเออดิจิตอล แล้วที่สำคัญคือมีปลั๊กอันนี้ที่แบบหัวแปรงให้เรียบร้อยแกสำหรับแบบเออเสียบดวงเสียบไดมีผ้าเช็ดตรงเช็ดตัวให้แล้วเนี่ย โถส้วมชักโครกคือดี แล้วก็มีแยกโซนเปียกโซนแห้งเรียบร้อย ไว้ประตูเนี่ยก็คือเอาไว้เปิดปิดสำหรับน้ำกระเด็นนะแก คือมันเลิศมาก แล้วก็ที่สำคัญคือมีแบบตัวเออสบู่ แล้วก็แชมพูให้เรียบร้อย ซึ่งตอนฉันใช้คือมันหอมผ่อนคลายมากเลยนะแก แล้วน้ำก็คือแบบอุ่นดีมาก ห้องน้ำคือฉันชอบมากแบบชอบอะมาดูกันต่อที่โต๊ะที่นั่งหน้าทีวีกันนะคะทุกคนค่ะว่าเขาจะมีอะไรให้เราบ้างนะคะ โต๊ะตรงนี้นะคะก็จะมีพวกรีมงรีโมท มีแบบน้ำเออให้เราสองขวดนะคะ แล้วก็มีพวกเอกสงเอกสารโรงแรมต่างๆ แล้วก็พวกไดร์เป่าผมนะคะ ซึ่งแบบไดร์เป่าผมของเขาคือแบบมันดีมากแก มันตัวเล็กแต่แบบแรงมันดีแบบกดเบอร์เดียวก็คือแบบมันแห้งเร็วมากแกฉันชอบมากเลยอะเออไดร์เป่าผมเขาก็เป็นอีกสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่แบบมันเป่าแล้วมันแห้งเร็วมากหรือว่าฉันคิดไปเองวะเนี่ย
วิวดีนะ เยี่ยมบ๊ายบายเลย
บายบายเลยเกิดผีเผลอขึ้นมา
หลังจากที่นั่งชมวิวพอหอมปากหอมคอก็ได้เวลาอาบน้ำนะคะ
วิวแบบโคตรดี
เตรียมตัวเข้านอนซึ่งเอาจริงๆนะ ไม่นอนนั่งชมวิววิวคือดีมากแกแล้วคือแบบเหมือนจะนอนเหมือนจะนอนแต่ก็นอนไม่หลับ
เจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ มาร์กหน้าฉ่ำๆ ตื่นเต้นกดไลค์
เอาจริงๆนะทำเป็น good night ไปอย่างนั้นละแกแต่เหมือนมันเผลอหลับไปตอนหกโมงกว่าแล้วมั้งแล้วตกใจตื่นแล้วแล้วแบบดูนาฬิกาแล้วแบบเห็นเข็มยาวหรือว่าเห็นเข็มอะไรเนี่ยชี้ไปที่สิบเอ็ดโมงเลขสิบเอ็ดแกแล้วแบบตกใจเลยเรียกพี่เอ็มพี่เอ็มพี่เอ็มตื่นตื่นตื่นสิบเอ็ดโมงแล้วแกแล้วมาดูอีกทีพี่เอ็มบอกอีไม่นี่เพิ่งหกโมงกว่าเองแก แล้วแบบแกเข้าใจไหมฉันไม่รู้จะขอโทษพี่เอ็มยังไงดีคือแบบแกแต่เอ็นดูพี่เอ็มมากแต่คือตื่นมาก็คือได้วิวตอนเช้าอันนี้เลยคือแบบแกสวยมาก คือเป็นอะไรที่แบบสวยมากจริงแก เรื่องราวชุลมุนวุ่นวายทั้งหลายของทริปมาเก๊ายังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคนค่ะ ฝากทุกคนติดตามต่อใน อี พี ถัดไปด้วยนะจ๊ะทุกคนจ้า